เหมือนมีอะไรยุกยิกยุกยิกเนี่ย แมว แมว ฉันเล่นเป็นแมวจรจัดนี่มันดีจริงๆเลยอะ แมวจรจัดนะก็อิสระไม่ต้องฟังพ่อบ่นด้วยอะ แมวแมว เสียงหมาที่ไหนอะ แต่ไม่เป็นไรหรอกฉันเป็นแมวจรจัดฉันอยู่บนกำแพงหมาทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ไอ้จริงก็มาสิไอ้หมา
ใจ ตัวเอง
แมว
แมวมันอันตราย
ไม่ พ่อไปทำอะไรนอกกำแพงอ่ะ
ฉันมาเก็บเห็ดที่นี่เว้ย หาของป่าเว้ย
พ่ออันตรายสุดแล้วอ่ะ ไปดิ
นัก
โอ้ยทำไงดี นี่คนดูช่วยคิดหน่อยดิว่าฉันทำยังไงดีที่ถึงจะหนีออกจากพ่อได้อ่ะ
ได้เดี๋ยวคนดู ทำไงดีอ่ะ <laughs> วันนี้นะ แกเล่นอยู่แต่ในบ้านเว้ย ตามติดแก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพ่อ อย่างนี้มันก็ติดเกินไปหรือเปล่าพ่อ พ่อถอยไปหน่อยดิมันอึดอัดอ่ะ
ไม่ได้หรอกเว้ย แกเป็นอันตรายเว้ย
ร้อนจังเลยอ่ะไปอาบน้ำดีกว่า
เฮ้ย ห้องน้ำอยู่นี่เว้ย เฮ้ยลูกบอล
โอ้ พ่อ พ่อเตะบ้านดูทำไมเนี่ย
เฮ้ยนี่กลัวแกจะลื่นเว้ยก็เลยเตะบอลทิ้งไป
จะเตะบอลมาโดนหนูเนี่ยพ่อ เจ็บ อาบน้ำเสร็จแล้ว
เฮ้ยลูกดอกระวัง
โอ้ยพ่อ พ่อจีบหนูทำไมเนี่ย
เนี่ยคัตเตอร์อะวางอยู่เนี่ยแกจะมานั่งได้ไง
โอ้
เนี่ยรู้ไหมในบ้านเนี่ยก็อันตรายนะ
โอ้แล้วใครไปเอาคัตเตอร์วางไว้นี่เนี่ย
พ่อแหละจะมาโกนหนวดเว้ย
โอ้ พ่อก็ไม่ยอมเก็บอ่ะ โอ้เจ็บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปวดขี้อ่ะโอ้ไปขี้ดีกว่า
เฮ้ยลูกดอก
โอ้โอ้
เข้าห้องน้ำอ่ะระวังอันตรายนะ
อันตรายอะไรอ่ะพ่อ
ในห้องน้ำอ่ะมันอาจจะมี ผีนี่เฮาก็ได้นะเว้ย
โอ้โหเป็นที่เฮาบ้าบอเลยพ่อดูหนังเยอะไปปะเนี่ยโอ้ยไม่ปล่อยพ่อไม่ถึงจะไปขี้แล้วพ่อไม่ต้องตามมานะหนูอาย พ่อไม่ต้องตามมาเลยนะหนูอายเขา โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้โอ้ โอ้ โล่ง เหมือนมีอะไรยุกยิกยุกยิกเนี่ย ทำไมฉันเหมือนเห็นลูกตา อะไรอะ
เฮ้ยอย่าลุกดอดิของน้ำอันตรายกันเว้ย เฮ้ยลูกดอ เฮ้ย มันนอนอะไรตรงนี้เนี่ย หรือว่า หรือว่าแกจะ แกกินขี้ใช่ไหม
โอ้ยไม่ใช่พ่อ หนูโดนอะไรไม่รู้กัดตูดนะพ่ออยู่ในโถส้วมอ่ะ
อุ้ยเฮียมันบอกแกแล้วไงว่าในห้องส้วมมันอันตราย มันอาจจะมีนี่เห่าก็ได้เว้ย
โอ้โหเป็นที่เขาบ้าบออะไรอย่างนี้
ไปไปไปออกไปเร็ว
พ่อจะโดนเจ็บตูด
เร็ว